ครับเพื่อนๆเพจ A Lot of นะครับ วันนี้ก็มีการรีวิวเกี่ยวกับกระเป๋า ของ Doughnut macaroon นะครับไซส์ใหญ่ก็คือไซส์ classic แล้วก็ไซส์เล็กคือไซส์มินินะครับ เดี๋ยวเริ่มแรกนี่เทียบกันดูก่อนระหว่างความแตกต่างระหว่างขนาดของไซส์ใหญ่กับไซส์มินินะครับ จะเห็นได้ว่าไซส์ใหญ่ ขนาด จะใหญ่กว่านิดหน่อยนะครับ แต่ว่าเวลาสะพายนี่ก็จะ เข้ากับตัว หลังได้พอดีนะครับ ส่วนไซส์เล็กก็จะ เล็กขนาดกระทัดรัดนะครับ สามารถใส่อุปกรณ์ที่ใช้ในระหว่างวันได้ครับ เดี๋ยวทีนี้มาดูด้านหลัง <coughs> สำหรับด้านหลังตัวไซส์ใหญ่ สายสะพายจะเป็นลักษณะเป็นนวมมากกว่า ส่วนไซส์เล็กจะเป็นสายสะพายปกตินะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ <coughs> เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างใน แต่ละตัวเทียบกันไปเลย เริ่มแรกตัวกระดุมนะครับ กระดุมของมันจะมีสัญอักษรเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ ตัวนี้อ่านว่า กวงตงนะครับ กวงตง ส่วนลักษณะผ้าจะเหมือนกันทั้งสองใบนะครับ ทั้งใหญ่ทั้งเล็ก ทีนี้สีของเหล็ก ตัวหนึ่งสังเกตถ้าสังเกตดู จะเป็นเงา ส่วนตัวมินิ จะเป็นด้านๆนะครับ ออกด้านกว่าทึบกว่า ทีนี้มาดูสีด้านใน สีด้านใน บางรุ่นจะสี คล้ายๆกับรุ่นใหญ่ ของมินินะครับ บางรุ่นจะสีต่างยกตัวอย่างเช่นรุ่นนี้ สีด้านในมันจะต่างกัน ฉะนั้นเราจะไม่ สามารถสังเกตได้ว่า สีต่างกันนี่ตัวไหนของแท้ของปลอมหรือเปล่านะครับ แต่ว่าวิธีการดูหลักๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราจะดูที่ลายน้ำของกระเป๋า ในตัวเป้กระเป๋าเนี่ยมันจะมีลายน้ำอยู่ที่สลักเป็น Doughnut macaroon เป็นโดนัทนะครับ ฝั่งทางนี้ก็จะมีเหมือนกัน มีรูปภูเขาแล้วก็อักษรภาษาอังกฤษ เห็นไหมครับ ด้านในก็จะใส่สัมภาระได้เยอะเหมือนกัน ตัวใหญ่จะมีตาข่าย ส่วนตัวเล็กจะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะมีเปิดตรงนี้เปิดได้ แล้วก็จะมีตัวใส่ ซับนะครับตรงนี้แล้วก็ ยางยืดตรงนี้นะ ทีนี้ของร้านเราเนี่ยรับประกันการันตีว่าแท้ 100%ซื้อมาจากช็อปนะครับ เพราะว่าทุกครั้งที่ซื้อจากช็อปมันจะมีใบเสร็จอยู่แล้ว ร้านเราจะได้ใบเสร็จออกมาจากร้านนะครับ เป็นแบบนี้ นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากสั่งก็สามารถ pre-order ได้ที่เพจ A Lot of นะครับ หรือว่าตอนนี้ก็เปิดที่ IG ก็คือ Doughnut Thailand นะครับ โอเค วันนี้ขอรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ